สวัสดีครับผมต้นฮัก กกอกนะครับ ก็มา ดูช้างกันนะครับ เอฟ ซี นะ เรามาดูช้างกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่อง ต้นฮัก กกอกให้ด้วยนะครับ นะครับมา นี่ครับ เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี มีน้องช้างมาด้วยนะครับ
ที่จะรอดอีกไหมนะครับคุณเลือกตามไปดูไหม คิดว่าใครจะรอดอีกหรือเปล่า
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ โอ้
ฮักรอดหรือเปล่า
โหน้องช้างเต็มเลยครับ
เอาให้ได้แปดนาทีนะ
น้องช้างชื่อชื่ออะไรนะครับพี่เสือ
ทองคูณ
ผาอ๋อทองพูนนะครับ เอฟซี
น้องทองคูณ
นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี
คูณกำลังจะผ่านหน้าบ้านลุงพลนะฮะ
นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ น้องทองพูนนะครับก็กำลัง เดินไปอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ตอนนี้นะครับก็ทองทองคูณครับมาตรงป้ายบ้านกกอกนะครับ หนึ่งลูกนะจ๊ะ
นี่ครับมาดูกันนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นะครับนี่นะครับมาดูนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับน้องอุ้ยน้องทองพูนมาถึงป้ายบ้านกกอกเราแล้วนะครับนี่นะครับ
ก็ถ่ายรูปคู่กับป้ายกกอกนะครับผม
นี่นะครับ
อ่ะน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยว
น้องเปรี้ยว
โอ้ น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวไม่ต้องไม่ต้อง เคยเคยผ่านบ้านลุงพลไหมครับ เคยครับผมแต่ก่อนเคยอ่าเคยเนาะไม่เคยแล้วไม่
เคยนะครับเขาบอกเคยนะครับผม
ปีแล้วใช่ไหมผมได้จำได้นะครับปีที่แล้วผมเคยมาครับ
พี่เมย์กับพี่ เนี่ยหนูรู้ พี่พี่รู้ไหมว่ามันมาจากไหน
ว่าไง มาจากไหน
มา
มาจาก
นู่น
ตรงไหน
บ้านบนบุญ
บ้านกวนบุญก็ผ่านกวนบุญมา เอาลอดท้องช้างได้นะครับผม
ก็ เอฟ ซี ท่านใดจะลอดท้องช้างก็เลยเชิญนะครับ
ผมรอดไปแล้วครับ ขอขอแสนทรัพย์ไปแล้วครับ ครับ อ่าใครมีกล้วยมีอะไรก็ให้กินได้นะครับ ต้นฮักกล้วยใคร อาผ่านนะบ้านลุงพลแล้วนะครับ ช้างช้างช้าง
นะครับผ่านบ้านลุงพลนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
แล้วก็ผ่านตรงปู่ปาริจิตไปแล้วนะครับผม
นะครับก็ผ่านหลวงปู่ปาริจิตด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับเดินผ่านองค์ปู่ปาริจิตไปแล้วนะครับ เอฟ ซี
พี่จอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยให้จอดก่อนเอากล้วยให้แป๊บนึงแป๊บนึงให้น้องกินกล้วยก่อนให้น้องกินกล้วยก่อนนะครับ ตัวเล็ก เดี๋ยวมาพี่เสือ
กล้วยกล้วยเอามาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้ครับ
เอาละครับแม่น้องช้างกินกล้วยนะครับ
เยอะเลยเยอะ
นะครับนี่นะครับ ก็เดินองค์ผ่านองค์ปู่ปาริจิตมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ
น้องตัวใหญ่เกินไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาอย่างรวดเร็วเห็นกล้วยเห็นกล้วยเป็นเครือเป็นหวีโอ้ไปเลย้
นี่นะครับโอ
ป้า ป้าคำใสถอยทำไมโอ้กิน
นี่นะครับ
เอ่อทองคูณ
เป็นหวีเลยเหรอเป็นเครือเลยเหรอ
ทองคูณกินทั้งเครือเลยเหรอลูก
ฮะ กินทั้งเครือ
โอ้
กินทั้ง
เลยเหรอ
ทั้งเครือเลยครับผม
เครือเลยนะ
โอ
ทั้งเครือเลยนะครับ
้ยทองคูณกินทั้งเครือเลยนะครับโอ้
โอ้
รีบไปไหนกลับมาก่อน
กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป
กลับมาก่อน
โอ้ทองคูณบอกว่าได้แล้วนะครับ
โอ้
เอาทั้งเครือเลย
กินทั้งเครือนะเมื่อกี้ใครเห็นนะฮะ
พี่เสือเอาไปให้เขาก่อน
อันไหนอ่ะ
อยู่ใกล้น้องหมานะลูกนึง
ลูกหนึ่ง
โอ้ ตัวใหญ่
ใหญ่มากนะฮะ
นมเปรี้ยวไม่ต้องไปนมเปรี้ยว
ไปแล้วนะครับเอฟ
เมื่อกี้ผม
ซี
ผมวิ่งประสานงานกับนมเปรี้ยวอ่ะโอ้โหปึกเลยนะครับ
เออ
อ่ะไปแล้วนะฮะ
เอฟ ซี ครับ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับก็
ไปแล้วนะครับ
เพลงอนุบาลเลยนะ นะครับผมอุ้ยเออ เอาทุกโอกาส
ได้เมื่อมีโอกาส
อ่ะแต่ผมก็เป็นคนแรกหรือเปล่าเนี่ย
นี่
อ่ะไม่รู้นะครับแต่ผมได้ดอดท้องช้างแล้วนะครับผม มาแสนทรัพย์จงมานะครับมา
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
ไม่ได้ปีนี้ก็ปีหน้าก็ได้นะครับแสนทรัพย์นะฮะ
แมงกะบี้
ครับผม
นึกยังไงไปลอดท้องช้างเมื่อสักครู่ครับ
ก็ผมอยากได้แสนทรัพย์อะมันยังไม่ได้สักทีเลย
อืม ไม่ได้แสนซับสักทีหนึ่ง
ใช่แล้วครับ ก็เป็นช่องที่แบบว่ายังอยู่กึ่งๆกลางๆอยู่เนี่ย
ครับผม
แปดหมื่นกว่าๆเนี่ยนะครับ
มันก็ค้างอยู่นานแล้ว
ยังค้างอยู่นานน่ะช่องรุ่นพี่เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
ครับ อืม
ช่องคนที่ได้เก้าหมื่นกว่าเขาก็แสนหมดแล้ว
อืมครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะคะ
เหลือช่องผมเนี่ยแปดหมื่นเนี่ย อ่ะจะพยายามครับ
ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวกินกล้วย กินกล้วย ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ หึ
ใช่ครับ
อ่าเขาเขาบอกเดินไปเรื่อยๆอ่ะผมก็ไม่รู้นะ
ก็เวลากลางคืนเขาก็
อ๋อคือ
เวลาเหนื่อยเขาก็ต้องจอด
อ๋อ
อืมครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับเอฟ
เขาจะมีจุด ที่เขาไปจอดนอนพักไง
ซี
เยอะเยอะก็มีหลายร้อย ทั้งจังหวัดมีหลายร้อยเชือก
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับช้างก็ไปแล้วนะครับช้างไปแล้วช้างเดินไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
มันจะเป็นเชื้อสายนะคนที่เลี้ยงช้างนะเขาจะรับรับมรดกเลี้ยงช้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะตั้งแต่รุ่น ใช่เราไม่ได้เลี้ยงช้างแต่
นี่ครับ
ไม่ได้นะ คุณต้องมีเขาเรียกอะไรมันต้องมีความพร้อมมันต้องมีปัจจัยหลายอย่างอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อืมการเลี้ยงช้างนะครับเขาไม่ได้ให้เราเลี้ยงง่ายๆใช่
เพราะมันเป็นสัตว์ตัว
เหรอ
ใช่
ใหญ่เนาะมันก็เลยเป็น
อ๋อเพิ่งรู้เนาะ อ
ฮะ
มีเงินถึงพันไหมลูก
ืม
โอ้โหผมไม่ถึงครับ สี่ร้อย
ฮะ
ไม่มี
มีเงินไหมลูก
แรกเหรอ
มีแลกใช่
แม่อยากทอนเอาเงิน แม่จะไปเต้นกระโปรงปีนลูก
อ๋อ
อยากจะแลกตังค์ใช่ไหม
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ก็ว่าอยากจะแลก
Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แลกเสือมีไหม มีอยู่
ก็ขอบคุณมากนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เดี๋ยวเสือจะแลก
ช้างก็ไปแล้วนะคะเดินหน้าบ้าน
อ่าเอฟ ซีช้างไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็
Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นู่นเขาขึ้นรถแล้วนู่นเขาขึ้นรถแล้ว
โอ้ช้างขึ้นรถแล้ว
อ่านะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วก็
ไกลมากเลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจให้ครับผม
ช้างไปเรื่อยๆนะคะไปขึ้นรถตรงนั้น